เคยคิดกันหรือไม่ครับว่าการมี CCTV หรือว่าซูด็อกอะไรไว้เฝ้าบ้านเนี่ยมันอาจจะเป็นการเพิ่มโอกาสให้บ้านเราถูกโจรเข้ามาขโมยได้มากขึ้นนะครับหรือเชื่อกันหรือเปล่าว่าแค่ถ้าหากเราพลิกม่านบังแดดของเราไปอีกแบบหนึ่งเนี่ยเราก็จะสามารถลดโอกาสในการที่โจรจะบุกเข้ามาปล้นบ้านเราได้ครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับเราก็จะกลับมากันอีกแล้วกับหลากหลายเรื่องราวในการป้องกันโจรไม่ให้มันบุกเข้ามาในบ้านของเราได้ที่บางเรื่องนะครับก็จะเป็นคำแนะนำซึ่งมาจากโจรนี่แหละที่เขาได้ถอนเขี้ยวถอนเล็บไปแล้วบ้างนะครับดังนั้นเราก็ลองมาเช็คดูกันหน่อยดีกว่าว่าบ้านของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับได้ทำเรื่องผิดพลาดอะไรอย่างนี้ที่ทำให้โจรเขาชอบนักชอบหนาหรือเปล่ากับเรื่องแรกครับซูด็อกป้องกันบ้านอาจไม่ใช่ความคิดที่ดีเสมอไป เชื่อได้ว่าความคิดส่วนใหญ่ของคนที่เลี้ยงน้องหมาอยู่บ้านนะครับส่วนหนึ่งก็คงจะคิดว่าแบบมันทำให้บ้านเราปลอดภัยขึ้นใช่ไหมเพราะภาพในหัวเรานะครับก็คือซูด็อกเนี่ยมันก็ต้องไม่ถูกกับโจรอยู่แล้วพอมันเจอโจรทีไรมันก็ต้องไล่กัดดากโจรทุกครั้งที่มีโอกาสแต่เพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าซูด็อกเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์เหมือนกันที่ก็นั่นแหละครับมันก็หมายความว่าซูด็อกก็สามารถเป็นเพื่อนกับผู้โจรได้เช่นกันครับ คือจากคำให้การหลายๆ ครั้งที่ตำรวจเขาได้ไปรวบรวมมาจากพวกโจรนะครับเขาก็บอกประมาณว่าบ้านที่มีซูด็อกอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่อุปสรรคอะไรของเขานักหนาหรอกน้ำซ้ำบางทีมันอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาตัดสินใจเข้าไปขโมยของในบ้านหลังนั้นด้วยเพราะถ้าหากใครเคยเลี้ยงซูด็อกเอาไว้ในบ้านส่วนใหญ่นะครับก็จะรู้ว่าซูด็อกนี่เนี่ยมันแพ้สิ่งหนึ่งครับนั่นก็คืออาหารนั่นเองคือไม่ว่าน้องหมาของเราจะดูโหดอะไรขนาดไหนนะครับแต่พอมีคนเอาอาหารมาล่อแล้วก็ส่วนใหญ่มันก็จะไปหมดแหละครับพวกโจรนี่เนี่ยก็เลยได้ใช้วิธีนี้เนี่ยแหละในการล่อซูด็อกให้ไปยังที่หนึ่งครับหลังจากนั้นก็เอามันไปขังไว้แล้วก็ไปทำการชั่วอะไรของโจรมันต่อเลยโดยเขาบอกว่าส่วนใหญ่ซูด็อกที่จะสามารถทนความอยากอาหารหรือว่าการล่อลวงวิธีนี้ได้นะครับก็จะต้องเป็นซูด็อกที่ถูกทำการฝึกมาให้เป็นซูด็อกตำรวจหรือว่าซูด็อกจับโจรอะไรพวกนี้โดยเฉพาะครับแล้วยิ่งถ้าบ้านไหนเป็นผู้ที่ชอบปล่อยซูด็อกให้เดินเพ่นพ่านหรือว่ามีป้ายระวังซูด็อกดุอยู่หน้าบ้านนะครับโจรเนี่ยก็จะจับใจชอบบ้านหลังนั้นเป็นพิเศษเลยเพราะการที่ซูด็อกได้เดินเพ่นพ่านอยู่ในบ้านหลังนั้นนะครับก็หมายความว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยจะต้องไม่มีสัญญาณการขโมยหรือว่าเซ็นเซอร์อะไรอยู่แน่นอนก็เลยได้ปล่อยให้น้องหมาเนี่ยไปเดินเพ่นพ่านได้ครับดังนั้นเองพวกโจรเนี่ยก็จะเลือกบ้านหลังนี้เป็นพิเศษเลยเพราะว่าแบบกำจัดแค่ซูด็อกมันก็ง่ายกว่ากำจัดเซ็นเซอร์ใช่ไหม แต่มันก็มีคำแนะนำอะไรที่แอดคาดไม่ถึงอยู่เหมือนกันนะครับก็คือโจรเนี่ยมักจะชอบบ้านที่มีซูด็อกตัวใหญ่มากกว่าตัวเล็กๆครับเพราะว่าไอ้ซูด็อกตัวเล็กเนี่ยมันปากเปราะพอมีอะไรเอะอะหน่อยมันก็เอะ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 ทั้งบ้านแล้วนะครับคือมันก็อาจจะเห่าดังก่อนที่โจรเนี่ยจะเอาอาหารไปล่อมันอีกต่างกับซูด็อกตัวใหญ่ๆครับที่ส่วนใหญ่เวลาเจออะไรผิดปกติเนี่ยมันจะแบบหยุดนิ่งแล้วก็จ้องมองด้วยความเงียบก่อนก็เลยมักจะเป็นเวลาให้โจรนะครับหยิบอาหารมาล่อมันได้ครับดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเลี้ยงซูด็อกเอาไว้เฝ้าบ้านแล้วก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าควรจะเลือกพันธุ์ไหนกัน หรือว่าจะเลือกเลี้ยงห่านดี เพราะแบบอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ แต่แอดเคยได้ยินมานะครับว่าห่านเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ที่โหดกระโดดกัดยิ่งกว่าน้องมะหมาอีกนะ และที่สำคัญคือมันยังออกไข่ให้เราได้ด้วยครับไข่ห่านเนี่ยอร่อยมากเลยไม่เอาไม่นอกเรื่อง เรื่องต่อมาครับหน้าต่างมู่ลี่พลิกชีวิต มีเพื่อนๆคนไหนไหมครับที่มีมู่ลี่เอาไว้ประดับบ้านคือไอ้บานที่มันเป็นพลาสติกเป็นซี่ๆนั่นนะซึ่งคำถามของแอดก็คือมู่ลี่ของเพื่อนๆนะครับหันไปในทิศทางไหนเอ่ยเวลาปิดลง คือหันไปในทิศทางให้มันเทลงเข้ามาในบ้านเรา หรือว่าหันให้มันหงายขึ้นคือปลายมู่ลี่ได้ทิ่มออกนอกบ้านครับ ตอนนี้ถ้าใครมีมู่ลี่ประดับบ้านอยู่รีบไปดูเร็ว ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ตำรวจเขาได้ไปเก็บมาจากพวกโจรเวลาสอบปากคำนะครับว่าไอ้ทิศทางของมู่ลี่พวกนี้เนี่ยมันก็มีส่วนในการป้องกันการเข้าขโมยได้เหมือนกัน เพราะว่าเวลาพวกโจรเขาจะเดินมาสำรวจและดูบ้านอะไรนะครับเขาก็จะเข้ามาเฉียดเฉียดอย่างรวดเร็วก่อนใช่ไหมแล้วถ้าหากบ้านไหนที่มีมู่ลี่ในลักษณะทิ่มลงบ้านเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นตัวข้างในบ้านได้อย่างง่ายดายนะครับว่าข้างในบ้านนี้มีของอะไรอยู่บ้าง แต่กลับกันครับถ้าหากว่าบ้านไหนมีมู่ลี่ที่ชี้ขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้โจรได้มองเห็นในบ้านยากขึ้นว่าเขาได้มีของอะไรนะ เพราะว่าสิ่งที่โจรเห็นอย่างเดียวมันก็จะเป็นพวกเพดานอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็คงไม่มีใครเอาตู้เซฟอะไรไปซ่อนไว้ตามเพดานหรอกเนอะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราคาดไม่ถึงเลยก็คือรั้วนะครับอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีเสมอไป คือไอการสร้างบ้านให้รั้วสูงๆหรือว่ามีพุ่มไม้อะไรเอาไว้บังตาเนี่ยมันก็มักจะเป็นสิ่งที่คนมีบ้านเดี่ยวส่วนใหญ่เขาเลือกที่จะทำอ่ะเนอะเพราะว่าหนึ่งก็คิดว่ามันจะเป็นการป้องกันโจรไม่เข้ามาในบ้านอะไรได้ง่ายๆไงแล้วอีกอย่างเวลามันจะมาขนทีวีตู้เซฟอะไรกลับออกไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องลำบากมากครับเพราะว่า พวกโจรเหล่านี้มันก็ต้องยกของข้ามกำแพงนี่มันก็หนักอึ้งใช่ไหมครับแล้วสองก็คือไอ้พวกกำแพงกับรั้วสูงๆแบบนี้นะครับมันก็สามารถป้องกันเราจากมนุษย์ป้าข้างบ้านได้ด้วยครับที่ก็มาชอบแอบเซาะแอบเลี่ยมบ้านเราเหลือเกินว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับซึ่งก็โอเคละถ้าจะบอกว่าสิ่งนี้มันผิด 100% มันก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่ามันก็มีอยู่อีกมุมหนึ่งเหมือนกันคือว่าไอ้บ้านที่พวกกำแพงสูงๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีความส่วนตัวในบ้านสูงใช่ไหมครับที่ก็จะสามารถป้องกันความเป็นส่วนตัวของโจรได้เช่นกันคือถ้าหากว่าโจรได้มุดเข้าไปผ่านกำแพงแล้วนะครับไอ้กำแพงนี้เนี่ยมันก็จะสามารถป้องกันให้คนภายนอกมองไม่เห็นได้ครับว่ามันมีโจรอยู่ในบ้านโจรมันก็จะเข้าไปแบบลื้อของอะไรได้แบบสบายใจเฉิบเลย และทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้มนุษย์ป้าที่หลายๆคนอาจจะมองว่าน่ารำคาญนะครับจริงๆแล้วพวกชีชีนางเนี่ยอาจจะมีประโยชน์อะไรมากกว่าที่เราคิดนะคือถ้าใครเคยฟังคดีไดอารี่ของแอดหลายๆตอนนะครับก็จะรู้ว่าพวกมนุษย์ป้าเนี่ยเจ๋งขนาดไหนครับแฮชแท็กมนุษย์ป้าช่วยไขคดีคือถึงแม้ว่ากล้อง CCTV ในยุคนี้จะพัฒนาไปขนาดไหนจะมีกี่รุ่นมีกี่ยี่ห้อนะครับ มันก็ไม่สามารถมีกล้องไหนที่จะพัฒนาได้ดีเท่ากับสายตาแล้วก็สมองของมนุษย์ป้าได้เลย คือพวกเธอนะครับจะสามารถมองแล้วก็เก็บข้อมูลได้แบบเฉียบคมมากหนำซ้ำพอบางทีมันมีเรื่องอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับบ้านเรานะครับชีป้าก็อาจจะสามารถโทรมาบอกเราก็ได้หรือโทรไปบอกตำรวจเลยนะครับ ซึ่งอย่าพูดเป็นเล่นไปนะ มนุษย์ป้าพวกนี้นะครับเขาก็มีข้อมูลที่ดีกว่าที่เรานึกหลายครั้งเลยนะ อย่างเช่นมันจะมีแผนการอย่างหนึ่งของโจรครับที่เหล่าโจรเนี่ยจะปลอมตัวไปเป็นคนสวนไปแอบทำงานในบ้านอะไรของเหยื่อที่เขาจะขโมยนะครับคือให้คนหนึ่งเนี่ยเป็นคนสวนหลอกไว้ข้างหน้าบ้านก่อน แล้วก็ปล่อยให้พวกโจรคนอื่นนะครับเข้าไปขโมยของอะไรในบ้านเลย ซึ่งไอ้คนที่เป็นคนสวนอยู่ข้างนอกเนี่ยก็จะดูลาดเลาอะไร แต่ถ้าว่าในเวลานั้นเองนะครับมันดันมีมนุษย์ป้าข้างบ้านอยู่ แล้วก็จำได้ว่าไอ้บ้านหลังดังกล่าวนี้เนี่ยไม่ค่อยจะจ้างคนให้มาตัดหญ้าหรอกครับ แต่เอ๊ะทำไมวันนี้มีคนมาตัดหญ้าได้ไง ชีป้านะครับก็เลยได้โทรไปถามเจ้าของบ้านก่อนว่า
เออเนี่ย มีใครมาตัดหญ้าที่บ้านเคยจ้างอะไรมาไหม
เจ้าของบ้านนะครับก็เลยบอกไม่มี นั่นแหละครับ ป้าก็เลยรู้เลยว่าไอ้คนที่มาทำสวนที่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่คนที่เขาจ้างมาครับ ชีป้าก็ไม่รีรอคอตำรวจก่อนที่เจ้าบ้านจะคอไปหาตำรวจอีกทำให้โจรเคสนั้นนะครับได้ถูกจับกุมไปได้ครับ หรือก็ไม่ต้องอะไรมากฮะมนุษย์ป้าแถวๆบ้านที่แอดอยู่เองนี่แหละเขาก็โหดมากนะครับ คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามนุษย์ป้าอิตาลีเนี่ยเขาโหดกว่ามนุษย์ป้าเมืองไทยอีกนะนั่นเองละมั้งที่อิตาลีเขาก็เลยไม่ค่อยมีกล้อง CCTV กัน เพราะแบบแม่ชีป้าแกนะครับรู้หมดเลยว่าคนในย่านเนี่ยเป็นยังไง ใครไปเป็นชู้กับใครบ้านหลังไหนบอกเบอร์เลขที่บอกชั้นบอกห้องได้ถูกเป๊ะครับ คือชีป้าแกเนี่ยเคยทำคดีกำจัดชู้ไปแล้วรอบหนึ่งนะอันนี้พบเห็นมากับตัวเองเลย ดังนั้นบทเรียนจากเรื่องนี้ก็คือจงทำใจรับมนุษย์ป้าข้างบ้านซะไปตีสนิทกับป้าแกนะครับแล้วเดี๋ยวป้าแกจะช่วยปกป้องบ้านเราให้เองแถมบางทีนี่ก็จะมีขนมอร่อยๆมาฝากให้ด้วยนะ แต่เอาเป็นว่าบ้านของหลายๆคนนะครับก็อาจจะไม่มีมนุษย์ป้าอยู่ข้างๆบ้านก็ได้ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนก็เลือกที่จะใช้วิธีเอา CCTV มาแปะใช่ไหมซึ่งก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆได้ใช้ CCTV อย่างผิดวิธีอยู่หรือเปล่า คือในทุกวันนี้นะครับการจะมีกล้องอะไรพวกนี้มาแปะที่บ้านเนี่ยก็ดูไม่ใช่จะเรื่องลำบากอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าราคากล้องในสมัยนี้เนี่ยมันก็ถูกมากเลยหนำซ้ำไอ้ CCTV บางตัวนะครับก็ยังมีแอปพลิเคชันผุดขึ้นมามากมายด้วย ที่บางทีนะครับเราก็จะสามารถเก็บข้อมูลจากกล้องเนี่ยเอาไว้ได้เป็นเดือนๆเลย หรือว่ามันจะสามารถส่งการแจ้งเตือนมายังมือถือเราก็ได้ในเวลาที่มีใครบุกเข้าบ้านเราแบบเราไม่ได้นัดหมายมาก่อนนะครับ แต่ถึงขนาดนั้นก็ตามนะครับ มันก็ยังมีรายงานของคนที่บ้านเขาติด CCTV ส่วนใหญ่เนี่ยโดนขโมยไปแบบเยอะแยะเลยครับ แล้วที่สำคัญคือจากการบันทึกของสหรัฐนะครับเขาก็บอกว่าไอ้ 80% ของไอ้วิดีโอที่แบบเขาเอาโจรขโมยบ้านขึ้นมาให้ตำรวจดูเนี่ยตำรวจนะครับก็ไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้ด้วยครับ เพราะว่าเวลาที่เราติดกล้องของบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยหรือว่าที่ทำงานใดๆนะครับก็จะติดไว้อยู่บนเพดานใช่ไหมให้มันเป็นแบบกล้องมุมสูงอ่ะซึ่งก็โอเคละมันก็สามารถทำให้เรานะครับเห็นได้ว่าใครเข้ามาทางไหนมาหยิบอะไรไปบ้าง แต่ถ้าว่าการติดกล้องมุมสูงแบบนี้เนี่ยมันก็มีข้อเสียอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันก็คือ เรานะครับจะไม่สามารถเห็นหน้าตาของคนร้ายหรือว่าขโมยได้อย่างชัดเจน เพราะแบบเวลากล้องมันส่องมาจากมุมบนนะครับมันก็จะทำให้หน้าตาคนเนี่ยดูผิดเพี้ยนไปฮะแล้วคุณภาพของกล้องวงจรปิดเนี่ยเราก็น่าจะรู้กันนะว่าภาพมันแบบชัดเจนขนาดไหน นั่นแหละครับก็เลยทำให้ตำรวจส่วนใหญ่นะครับไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้จากเพียงแค่การนำวิดีโอกล้องวงจรปิดมาให้ตำรวจดูนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปหวังนะครับว่าเดี๋ยวโปลิสมันจะเช็ครอยนิ้วมงนิ้วมืออะไรกันได้ชีวิตจริงมันไม่ใช่หนังฮอลลีวูดนะครับคือไอการเช็คนิ้วมงนิ้วมืออย่างนี้เนี่ยเขาจะไม่ทำหรอกถ้าแบบไม่เป็นคดีหนักหนาอะไรฆ่าคนที่จะต้องเอาทีมพิสูจน์หลักฐานมาลงกันดังนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือให้เรานะครับได้นำกล้อง CCTV บางตัวเนี่ยมาติดอยู่ในระดับสายตามันซะเลยที่แบบให้โจรนะครับมันเข้ามาแล้วมันไม่รู้ตัวว่ามีกล้องอ่ะเข้ามาปุ๊บก็ถ่ายได้มันแชะนะครับแต่ก็ยังว่าอีกละไม่ใช่ไปติดอยู่ในโจงแจ้งแบบให้โจรมันเห็นชัดๆเลยนะครับไม่งั้นมันอาจจะทำลายกล้องเราก็ได้ เพราะเชื่อหรือไม่ครับว่าไอการที่โจรต่างๆเขาได้เห็นกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ในบ้านแบบนี้เนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้โจรเนี่ยเข้ามาสนใจบ้านของเราด้วยเช่นกันนะครับเพราะเขาจะมีความคิดอีกแง่หนึ่งว่าถ้าหากเจ้าของบ้านมีตังขนาดยอมลงทุนแปะ CCTV เอามาในบ้านเนี่ยก็แสดงว่าบ้านหลังนี้จะต้องมีของมีค่าอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะปกป้องอยู่แน่เลยนั่นแหละฮะสองแง่สองมุมแม้ติด CCTV บางทีอาจจะล่อโจรมาได้ซะงั้นนะครับดังนั้นเองบทเรียนที่ดีที่สุดคือจงเลี้ยงมนุษย์ป้าไว้ข้างบ้านนี่แหละดีกว่า CCTV แล้วอ้อแล้วมีอีกเรื่องนึงนะครับที่โจรมันชอบมากเลยสำหรับยุคนี้ก็คือเราของเล่นเด็กต่างๆครับคือบ้านใครคนไหนมีเด็กนี่คงจะรู้ดีนะครับว่าเวลาเราปล่อยให้เด็กอะไรออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยเราก็มักจะปล่อยของเล่นอะไรไว้นอกบ้านใช่ไหม แต่ถ้าว่าสิ่งนั้นเองก็เป็นสิ่งที่สามารถล่อตาล่อโจรได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ากว่าครึ่งหนึ่งของผู้ใหญ่ในยุคนี้ที่มีลูกๆอยู่ในเมืองกันนะเขาก็มักจะเลี้ยงลูกกันด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมอย่างเช่น PlayStation แท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์อะไรเฉพาะการที่แบบเอาไว้ให้เปิดหนังให้เด็กดูโดยเฉพาะนะครับซึ่งส่วนใหญ่ของเหล่านี้เนี่ยก็มักจะไม่ถูกนำติดตัวไปนอกบ้านด้วยไม่เหมือนกับแบบโทรศัพท์มือถือที่เราต้องพกไปทุกวันคือโทรศัพท์นี้ก็เอาไว้ให้ลูกดูทีวีอยู่บ้านนี่ก็วางไว้ตรงนั้นนั่นแหละนั่นแหละครับเวลาที่เราไม่อยู่บ้านนะครับโจรมันก็จะเข้ามาในบ้านแล้วก็มักจะมาขโมยพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ไป ซึ่งต่างจากความเชื่อทั้งหลายแหล่ที่เรามีอยู่นะครับที่คิดว่าโจรเนี่ยมักจะเข้ามาขโมยอะไรที่เป็นของชิ้นใหญ่ๆเหมือนในการ์ตูนที่เราเห็นแบบโจรยกทีวียกตู้เซฟอะไรกันไป whatever นะครับแต่ว่าจากการเก็บสถิติจากรายงานการแจ้งความของตำรวจเนี่ยเขาก็พบว่าของส่วนใหญ่ที่มักจะถูกขโมยไปนะครับมักจะไม่ใช่พวกทีวีหรือว่าเครื่องไฟฟ้าชิ้นโตๆหรอกแต่กลับเป็นอะไรที่สามารถหยิบจกได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วครับอย่างเช่นพวกเครื่องเกมเอ่ยกล้องถ่ายรูปเอ่ยเพชรนินจินดาเอ่ยเอกสารมีค่าต่างๆนานาหรืออะไรก็ได้ที่มันจะหยิบแบบฮวบสบายมือนะครับเพราะว่าโจรส่วนใหญ่ที่มันเข้ามาในบ้านเนี่ยเขาก็จะต้องอาศัยความรวดเร็วครับแบบ5นาทีมันก็ต้องจกของออกไปหมดแล้วใช่ไหม มันจะมีโจรไม่กี่คนหรอกครับที่ทำแบบในหนังในละครที่แบบใส่เสื้อคลุมใส่อีโม่งมาแล้วก็เอาแบบที่ฟังหูฟังมาสำรวจดูอะไรในบ้าน หลังจากนั้นก็ค่อยๆเจาะผนังกำแพงเข้ามาขโมยของในเวลากลางคืน นี่ยิ่งพูดไปมันก็ยิ่งเปลี่ยนมุมมองเราไปหมดเลยเนี่ยแต่มันยังไม่หมดครับ เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงคำว่ากลางคืนใช่ไหมครับที่บอกว่าโจรมักจะเข้ามาขโมยของตอนกลางคืน ซึ่งมันก็ดูเข้ากันดีนะเป็นยามวิกาลที่แบบคนมองอะไรไม่ค่อยเห็น แต่จากการบันทึกการแจ้งความของตำรวจอีกเลยครับเขาก็พบว่าไอ้ช่วงเวลาที่โจรมาได้เข้ามาขโมยในบ้านเวลากลางวันแสกๆนะครับมันก็เยอะพอๆกับตอนกลางคืนเลยครับคือเผลอๆเนี่ยอาจจะมากกว่าตอนกลางคืนด้วยซ้ำทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เพราะว่าครอบครัวในปัจจุบันเนี่ยมักจะไม่ใช่ครอบครัวแบบใหญ่ๆแล้วนะครับก็จะเป็นครอบครัวเล็กๆมีแค่พ่อแม่ลูกใช่ไหมที่เวลากลางวันเนี่ยทุกคนก็มักจะไม่อยู่บ้านกันหมดพ่อแม่ก็ออกไปทำงานลูกก็ออกไปเรียนไม่เหมือนสมัยก่อนที่จะมีแบบผู้สูงอายุมานั่งตีพุงอยู่บ้านดังนั้นนะครับโจรเองเนี่ยก็มักจะเลือกเวลาการทำการเป็นพวกกลางวันแสกๆซะดีกว่าเพราะ1มันก็ไม่ต้องมากังวลใจด้วยไงว่าจะเจอใครในบ้านคนในบ้านจะตื่นอะไรมาหรือเปล่ากับ2ไอตอนกลางวันแสกๆเนี่ยมันก็มีแสงเข้ามาในบ้านที่ทำให้โจรเนี่ยสามารถมองเห็นไม่ต้องมานั่งแบบเปิดไฟฉายส่องหาอะไรในที่มืดกันนะครับ ซึ่งว่ากันว่าช่วงเวลาทองคำเลยที่โจรเขาจะลงมือปฏิบัติการนะครับมันก็จะอยู่ประมาณ 10 โมงเช้าถึงบ่าย 3ฮะซึ่งจะเป็นเวลาที่มั่นใจได้ว่าคนส่วนใหญ่จะไม่อยู่บ้านชัวร์นะครับเป็นไงฮะคาดไม่ถึงกันเลยใช่ไหมซึ่งเอาจริงๆมันก็มีวิธีต่างๆที่คนเขาเอาไว้ใช้ต่อกรกับโจรเหมือนกันนะเป็นวิธีสนุกๆแต่ว่าไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ก็เอาเป็นว่ามันเล่าให้ฟังกันสนุกๆกันละกันคือจากที่แอดได้ไปดูในพวกเว็บพันทิปของพวกฝรั่งเขานะครับเขาก็จะมีการโพสต์วิธีแบบว่ากำจัดขโมยเลยซึ่งมันก็จะมีตั้งแต่วิธีเวอร์วังแบบวางกับดงกับดักอะไรในบ้านเหมือนหนังเรื่อง Home Alone กันนะครับซึ่งอันนี้แอดจะขอไม่พูดแล้วกันเพราะมันเวอร์เกินไป เอาเป็นว่าเรามาดูวิธีเกรียนๆที่อาจจะใช้ได้ผลกันบ้างดีกว่าอย่างเช่นว่ามีผู้ใช้พันทิปคนหนึ่งนะครับ เขาได้เล่าว่าเขานะครับได้วางเอาพวกเพชรนินจินดาไว้โชว์กลางบ้านหมดเลยแต่ถ้าว่ามันจะเป็นเพชรของปลอมนะครับเพื่อที่ว่ามันจะล่อตาล่อใจให้โจรเนี่ยเข้ามาจกตรงนั้นก่อนหลังจากนั้นนะครับข้างใต้กองเครื่องประดับนี้เนี่ยมันก็จะมีกระดาษโน้ตเขียนอยู่คำหนึ่งด้วยว่าไฮ้คุณโจรเรารู้นะว่าคุณกำลังจะขโมยของสิ่งนี้ไปอยู่แต่เราอยากให้คุณรู้เหมือนกันว่าภาพทุกอย่างที่คุณกำลังได้ขโมยของตอนนี้เนี่ยมันได้ถูกกล้องของเราจับเอาไว้หมดแล้วและสัญญาณการขโมยของเราก็กำลังส่งจากบ้านเราไปที่ตำรวจอยู่คุณมีเวลาอีกไม่นานที่คุณจะหนีไปนะหลังจากนั้นนะครับไอ้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ชายคนเล่าเรื่องได้เห็นนี่ก็คือโจรนะครับมันได้วางเพชรปลอมเหล่านี้เนี่ยลงกล่องแล้วก็แบบค่อยๆเดินออกจากบ้านไปเลยมาทางไหนกลับทางนั้นครับ กับอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายๆแต่ไม่โง่นะครับอย่างเช่นว่าเวลาเราไม่อยู่บ้านเนี่ยก็ให้พยายามวางพวกของอย่างไม้กวาดไม้ม็อบอะไรไว้ที่หน้าประตูหรือว่าหน้าต่างอะไรที่เปิดมาได้แล้วมันจะล้มตึงแบบที่โจรไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยไอ้พวกเสียงดังปุ้งป้างแบบนี้มันก็จะทำให้พวกโจรขวัญอ่อนนะครับสะดุ้งได้แล้วก็หนีไปจากบ้านนี้เลยก็เป็นวิธีเกรียนๆที่ น่าทำได้เหมือนกัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าตัวเองมีวิธีเกรียนๆอะไรที่สามารถปกป้องตัวเองได้บ้าง หรือว่าเคยพบเรื่องอะไรเด็ดๆกว่าที่แอดเล่ามาก็สามารถเอามาบอกได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม หรือใครที่มี fan art เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยนะครับ บ๊ายบาย